ส่องบูธอาร์ต พศุตม์หลังเจอดราม่าขายดีอยู่ร้านเดียว ร้านอื่นขายไม่ได้ หลายคนคงทราบกันดีว่าพระเอกนักแสดงชื่อดังอย่างอาร์ต พศุตม์นั้นไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ อยู่หน้าร้านน้ำพริกฝีมือแม่ถนนเอกชัยมหาชัย จนร้านประสบความสำเร็จตีตลาดแตกจนสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือนและล่าสุดก็เป็นดราม่าจนได้หลังออกบูธขายหมูกรอบถูกดราม่าขายดีร้านเดียวร้านอื่นขายไม่ได้จนทำให้ทางเพจคุณชายหมูกรอบก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าเห็นดราม่ากันเยอะมากที่ออกงานบูธ ที เค ดี ว่าทั้งงานคุณชายหมูกรอบขายได้อยู่ร้านเดียวขอแจ้งให้ทราบนะคะทุกร้านทุกคนมีต้นทุนพอๆกันค่ะแต่เพราะคุณอาร์ตเป็นดารามีชื่อเสียงอาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆซึ่งก็ต้องแลกกับอะไรต่างๆที่ต้องมีการพูดถึงกล่าวถึงดังนั้นเราทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานเตรียมงานออกมาให้ดีที่สุดรวมถึงการตลาดทุกช่องทางทุกการโปรโมทเราทำกันอย่างหนักทางร้านทำการบ้านทุกอย่างเพื่อให้ออกร้านในรูปแบบที่ดีที่สุดเพื่อจะให้ลูกค้าที่มาหาคุณชายหมูกรอบไม่ผิดหวังทางร้านไม่มีทางรู้ได้เลยว่าลูกค้าในวันงานของเราจะเยอะหรือจะน้อยได้แต่บอกทุกคนให้ทำงานให้เต็มที่ทางเราต้องเตรียมสินค้าค่อนข้างเยอะกว่าปกติเพราะเราไม่มีทางรู้ได้ว่าถ้าเราเตรียมไปน้อยของหมดก่อนทางร้านเราของหมดเลิกก่อนอาจจะทำให้ภายในงานลูกค้าน้อยลงหรือไม่คิดถึงร้านค้ารอบๆงานทั้งหมดส่วนประเด็นที่ว่าขายได้อยู่ร้านเดียวคนอื่นขายไม่ได้เลยลองคิดนะคะว่าถ้าไม่ใช่ร้านดาราคุณก็คงยินดีกับแม่ค้าพ่อค้าร้านนั้นว่าเขาขายดีจริงๆร้านอื่นเขาไม่ได้ขายไม่ได้เลยนะคะคุณอาร์ตเดินซื้อของแทบทุกร้านอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านมากๆซื้อมาให้ทีมงานน้องๆส่วนตัวทางแอดมินอยากจะแจ้งนะคะว่าทางเราไม่สามารถบอกลูกค้าให้ซื้อของร้านไหนๆได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากสิทธิ์ของลูกค้าเองอยู่ที่ว่าเขาอยากได้อยากทานอะไรวันนี้เขาอยากกินไอศกรีมคุณจะให้เขาเดินไปซื้อเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่วันนี้คุณอยากกินทุเรียนคุณจะเดินไปซื้อที่ร้านขนมปังเหรอคะสินค้าทุกอย่างอยู่ที่ความชอบของลูกค้าสินค้าน่าสนใจน่าลองไหมถ้ามันยังไม่น่าสนใจเราต้องทำอย่างไรให้มันดึงดูดลูกค้าและสามารถเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาที่ร้านเราได้ยังไงมันก็คือการบ้านที่ทางร้านของเราทำกันมาอย่างหนักหน่วงเพราะถ้าทำออกมาไม่ดีเชื่อเถอะว่าที่เป็นร้านดาราจะโดนกระแสดราม่าคูณสองแน่นอนมากกว่าร้านคนปกติทั้งนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้คุณชายหมูกรอบนะคะทางร้านดีใจมากๆที่ได้เจอกับสาวกหมูกรอบทุกท่านและเจอกันใหม่งานหน้านะคะ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพร้านหมูกรอบอาร์ต พศุตม์หลังออกบูธเจอดราม่าขายดีร้านเดียวร้านอื่นขายไม่ได้งานนี้ที่บูธของอาร์ต พศุตม์จะมีคนเยอะขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า